ภาคเหนือเนี่ยมีปัญหาฝุ่นนะคะ แต่พอเปิดแมปอากาศแล้วปรากฏว่าอากาศดีอยู่ในภาคใต้นะคะ ตอนนี้ที่ภาคใต้การท่องเที่ยวก็คึกคักค่ะ โดยเฉพาะถนนคนเดินหลาดใหญ่ที่ภูเก็ตตอนนี้คนแน่นโดยเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเนี่ยมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะคะ แล้วก็คนในท้องถิ่นออกมาเที่ยวชมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ แสงสีที่ถูกฉายออกมาในถนนย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยส่งผลให้บรรยากาศการค้าคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ตลาดนี้จะมีทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่ถนนถลางและซอยรมณี ซึ่งเป็นย่านเก่าเมืองภูเก็ต แล้วก็เป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญ จุดเด่นก็คือสถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียนนะคะที่มีความเก่าแก่สวยงาม สัปดาห์นี้เนี่ย มีธีมคืองานหัตถกรรมค่ะ เอามาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้รับชมได้อุดหนุนสินค้าให้กับชาวบ้านด้วยนะคะนายสมยศปาทานประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตบอกว่าได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะคะพอเปิดประเทศมามีชาวยุโรปตะวันออกกลางรัสเซีย ปัจจุบันก็มีชาวจีนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
มีนักท่องเที่ยวถึง 20,000 คนนะครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตารางพื้นที่เนี่ยมันก็มีความแออัดนะครับซึ่งทางชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตของเราเนี่ยนะครับเราก็จะนำเรื่องนี้นะครับเข้าไปสู่การประชุมประชาคม แล้วก็ปรึกษากับภาครัฐก็คือ เทศบาลนครภูเก็ตนะครับเพื่อขยายพื้นที่หรือเพิ่มวันในเรื่องของการจัดกิจกรรม
ปัจจุบันภายในถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนเฉลี่ยวันละ 20,000 คนนะคะ รายได้เฉพาะวันอาทิตย์ที่มีการจัดงานก็อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาท แต่พอมาดูจำนวนนักท่องเที่ยวรายชั่วโมงเทียบกับพื้นที่แล้วแออัดทีเดียวค่ะ เฉพาะในช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวเขากระจุกตัวกันมากๆ ก็คือตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มรองรับได้ประมาณ 10,000 คนนะคะ ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาก็เตรียมประชุมร่วมกับหน่วยงานเพื่อขยายพื้นที่หรือว่าอาจจะเพิ่มวันจัดกิจกรรม เพราะว่าวันปกติเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวชมความสวยงามของย่านอาคารเมืองย่านเมืองเก่าอยู่แล้วด้วยค่ะ